สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป BK8 เว็บไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดหรือแอดไลน์ได้ที่ @bk8news เริ่มต้นกันที่นี่คือวิธีที่เอริก เทนฮากตัดสินใจเรียกลูกทีมกลับมาประชุมกัน 2 ชั่วโมงครับในวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อให้แต่ละคนนั้นได้พูดและเปิดอกว่าไม่พอใจในเรื่องใดบ้างโดยหนึ่งในคนที่ลุกขึ้นมาพูดแบบตรงไปตรงมานั่นก็คือมาคัส แรชฟอร์ดตามรายงานของเดอะซันสื่อจากอังกฤษครับ ก่อนหน้าที่ปีศาจแดงจะเอาชนะลิเวอร์พูล 2-1 วันจันทร์ที่ 2 สิงหาคมนั้นพวกเขามีสภาพที่เลวร้ายมากๆจากการแพ้ไบรตันคาบ้าน 1-2 ในนัดเปิดสนามครับก่อนที่จะออกไปแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดขาดลอยอย่าง 0-4 เดอะซันมีการรายงานว่าเทนฮากมุ่งมั่นที่แก้ไขสถานการณ์ให้ได้ครับรวมถึงอยากรู้ว่าอะไรเป็นต้นเหตุทำให้ทีมนั้นเล่นได้แย่จนถึงวันที่ 18 ที่ผ่านมาครับเขาตัดสินใจเรียกลูกน้องมาคุยกัน 2 ชั่วโมงครับโดยกุนซือชาวรัฐบอกให้นักเตะทุกคนสามารถพูดได้อย่างเต็มที่ ว่าไม่ถูกใจด้านใดบ้างรวมถึงอะไรต้องการบ้างพร้อมกับรับประกันว่าจะไม่มีการลงโทษอย่างแน่นอนต่อให้นักเตะจะพูดแบบรุนแรงก็ตามซึ่งหลายคนนั้นก็กล้าพูดเกี่ยวกับความคิดของตัวเองครับหนึ่งในคนที่พูดออกมาต่อหน้าที่ประชุมนั่นก็คือมาคาร์ แรชฟอร์ดโดยหัวหอกชาวอังกฤษได้ถามเขาในบทบาทของกองหน้าตัวเป้าเหมือนกับที่เล่นในช่วงปรีซีซั่นเมื่อไหร่ซึ่งเทนฮากเองตอบไปว่าเขาจะรับโอกาสในแบบนั้นกับเกมลิเวอร์พูลและสุดท้ายเกมแดงเดือดนะครับแรชฟอร์ดเองจะได้ยืนเป็นหัวหอกเป้าจริงๆในการประชุมดังกล่าวนั้นนะครับเทนฮากเองบอกกับบรรดานักเตะด้วยตัวหลักๆแล้วทุกคนก็ทำตามที่เขาต้องการไม่อย่างนั้นก็สามารถหาทีมใหม่ได้เลยพร้อมบอกว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารให้ดำเนินการนโยบายทุกอย่างอย่างเต็มเปี่ยมนอกจากนี้แล้วนะครับเขายังพูดถึงในการประชุมครั้งนี้ด้วยว่าทั้งคริสเตียโน โรนัลโดกับแฮร์รี่ แม็กไกวร์นั้นจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมพบกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนครับครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับของส่วนหนึ่งนะครับที่มีการตีแผ่ออกมาเกี่ยวกับฟอร์มที่แมนยูนั้นนะครับเล่นกันอย่างถวายชีวิตในนัดพบกับลิเวอร์พูลนั้นนะครับมีต้นสายปลายเหตุมาอย่างไรนะครับตอนนี้ก็ออกมาเปิดเผยกันแล้วนะครับเอาล่ะนัดต่อไปครับกับเซาท์แฮมป์ตันครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถคงความโหดได้อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือไม่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ